สวัสดีค่ะ พี่หลีสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านออกไปลองขับรถใหม่ของเราค่ะ รถใหม่ของพี่หลีนะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาขับรถคันนี้ออกไปท้ายซอยตรงนู้นนะคะ เข้าอ่าบ้านเราอยู่กลางซอย เดี๋ยวเราจะขับไปท้ายซอยไปดูน้ำกันนะคะ ว่ารถคันนี้ขับแล้วจะนุ่มนิ่มเป็นยังไงบ้าง สีเดิมๆเขาจริงๆเขาเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ อันนี้เขามาทาสีใหม่เป็นเขียวเข้ม รถอายุหกสิบสามปี ขับได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะคะ <laughs> เอาไม้ไปด้วยเหรอ เดี๋ยวเอาไม้ เดี๋ยวลอง เอาสตาร์ทไม่ติดเหรอ อ๋อ สตาร์ททีเดียวติดเลยค่ะ เปิดยังไงเนี่ย <laughs> รถยังไม่ได้แต่งนะคะเดิมๆ นี่ค่ะ ต้องดึงไอ้ตัวนี้ขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองนั่งกันค่ะ <laughs> โอ๊ย ไปค่ะ
ไปแบบต้องบินเลยครับ
เสียงดัง นี่ค่ะ <laughs>
ดูเลยลายเอาจอกอันนั้นมาที่เดี๋ยวจอกจอก
โอ้โห กระจก
แต่งหน่อยแต่ง
แต่งกระจกนิดนึงนะคะ
รับรับมาไหนดึงมาไหนเออดิเออดิแต่เว้นเออดึงมากันไหนดึงกันไหน
ปรับ ปรับ ดึงเข้าข้างในนี่
เออได้ได้โอเคเออปาน
โอเคไปกันเลยค่ะ
เลื่อนอันนี้
ไปกันเลย ระวังด้วยนะคะ อันนี้ฟังได้ไหมนี่
หมายไม่โหลด
ฟัง ฟังได้ไหม
ใส่เว้นไหมอ่ะ
ไม่ไม่ได้
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
รถมากนะคะ ถอยก่อนนะคะ ถอยออกจากบ้าน เอาถอยเลย นี่ค่ะ ชมว่า เมื่อเช้านี้สตาร์ทเหมือนไม่เสียงดังนะ นี่คือเกียร์นะคะ <laughs> เอาไปเลย อันนี้คือลองขับนะคะ ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้อะไรนะคะ ยังไม่มีเงินแต่งนะคะ <laughs> เอาเราชมธรรมชาติ เสียงดังอย่างมาลี
ดังอะไรอ่ะกาเขียนน้อง
<laughs> อันนี้เกียร์สองนะคะ
มีได้กี่อ่ะ
มีทั้งหมดสี่เกียร์นะคะรถคันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำกัน
เราไปดูหน้าต้องไปดูฝั่งโน้น
ทำไมมัน เห็นเลยว่าจ่าก็ไปดูโค้ง
อ๋อเปิดตั้งก็ไม่ได้เรียกก็บอกมันมัน
แล้วไปแค่ท้ายซอยก็พอก็ขับกลับเนี่ย
น่ะ
ขับดูว่ารถมันแรงแค่ไหน <laughs> ไหนลองเหยียบดิ โอ้โห ดังเหมือนเครื่องบินเลย ไม่ไหวพี่
อะไร
มันดังเกิน แล้วเมื่อเช้าเห็นมันเบาๆ
ดังมามาวันนี้อ่ะเราไม่ได้ตั้ง ถ้าโลกมันยังไงเลย
เดี๋ยวไปถอยหลังลง
ไอ้อะไรกันแหลกมันนั่นอยู่พี่
ฮะ
กันแหลกมัน นั่นเบื่อ ต้องมายศมันเมื่อหน้ากว่ามันไม่ตีครับแต่ปีงั้น
อันนี้นะคะ สภาพเดิมๆไม่ได้แต่งนะคะ เดี๋ยวเราแต่งแล้วจะออกมาเป็นยังไง
มันกลางกัน
เดี๋ยวมาดูกันนะ มา <laughs> ลองข้ามรถเล่น
มันกลางกัน กันแหลกมันกลาง ต้องไปให้ก็ต้องกับผิวตรงนี้
<laughs> มีคนแซวนะคะ <laughs> มีคนแซว ว่าขับเครื่องบินไปไหน
ได้ครับไปได้เหมือนกันเนาะ ครับไปได้กันนะ
<laughs> เนี่ยถอยตรงนี้แล้วก็กลับได้แล้ว ดูค่ะพามาดู
เออตั้งนู้นตั้งลำบาก
เดี๋ยวพาเดินไปดูน้ำนิดนึง เนี่ยเดินหน้าไปนู่นก็ได้ นะคะพามาดูน้ำนิดนึงนะคะ <laughs> ลงไปไม่ได้ค่ะ ดินเขาเพิ่งถมใหม่มันแฉะ ดูดูฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง จะรอดไหมเนี่ย
เลยหลัง
นี่เกียร์ถอยหลังนะคะ
วันเล็กก็ไม่เป็นเลยนี่โลโลจังว่าเลย เนี่ย
ต้องรู้จังหวะนะคะ เจ้าของเขาที่เราซื้อมาเขาขับรู้จังหวะเขาแบบขับวืดวืดวืดแป๊บเดียวเลยนะคะโอ้ เครื่องบินออกตัวแล้วครับ นี่ขับในซอยบ้านนะคะ ขับเล่น <laughs> คนในซอยมองกันใหญ่เลยค่ะ <laughs> อันนี้คลิปเดียวยาวๆไม่ตัดต่อเลยนะคะ
เอาไปทางนู้นโอเคได้เดี๋ยวริมน้ำนู้นไปทางนู้น นี่ไปทางนู้นไอ้มองไปเป็นในตะวันกันเลย นี่ไปเรื่อยๆไปนี่อ่ะ
<laughs> แต่ก็ดังแต่ก็ดังนะคะเอาเอามามามา <laughs> แต่ก็ยังดังนะ ข้ามออกไปนุ่นไงนกเพื่อนว่า
ไม่เราไปทางน้อยนี่
ไปทางไหนตรงไหนล่ะ
นี่ทางน้ำวันมาดังนี่เลย
นั่นแหละกันไปทางนู้น
ไม่ปื้อเราก็มาจับผมว่าไม่ได้ว่าไป
ไม่เอา น้องไม่ไปแล้วแค่นี้ก็ได้รู้แล้ว
แต่
พี่ก็ไปคนเดียวเลย
ไม่ไม่ไปกัน ปากคอแล้ว
<laughs> ค่ำแล้วนะคะก็แค่นี้ค่ะพามาดูบรรยากาศนะคะ <laughs> ว่ารถขับเป็นยังไงพี่ลองเหยียบนี้จากนี้ไปถึงบ้านเราเหยียบให้แรงเลย โอ้หล่นมาแล้ว
แรงอะไรเราไปไปเร็วๆแล้ว
นี่วิทยุหล่นมาแล้ว โอ้แรงนะคะแรงเออเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย
มา มาไม่เยอะแต่ปล่อยอะไรมันกลางอยู่ต้องไปทำอะไร
อ๋อคันเร่งมันค้างนะคะ
แรงอะไรเรา
รถแรงนะคะแต่คันเร่งมันค้างนะคะ ระวังเด็กด้วย
ไอ้กับอิว
<laughs> เด็กว่าเด็กขอสามชาเมื่อกี้นี้
กับอิวไม่ค่อยดี
<laughs> เด็กสองคนนะขอสามชาเมื่อกี้นี้
เนี่ยเลี้ยวกลับบ้านแล้ว เลี้ยวกลับจอแล้ว
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วถึงบ้านเราแล้วค่ะ
ไปกี่เล่นได้แต่ดี
เจอกันนะ ไว้ขี่เล่นได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เรือประตูออกแล้ว
ไอ้ยาเบาหูขึ้นมาทันที นี่เวลาเราจะลงเราก็ต้องดึงตรงนี้ด้วยนะคะ
เป็นกับอยู่ตรงนี้
<laughs> รถนี้เดิมๆซื้อมาแบบเดิมๆนะคะเขาขายสองหมื่นห้าแล้วเราก็ต่อเขาเขาก็ลดให้เราบ้างนิดหน่อยนะคะแต่ไม่บอกว่าลดเท่าไหร่นะคะ
ก็อยู่ตรงกลาง
<laughs> พี่เขาก็ลดให้เรานะคะพี่เขาใจดีมากนี่ค่ะลองไปขับเต็มที่แล้วนะคะ ก็โอเคอยู่นี่ค่ะข้างในนะคะพาดูภายในไอ้ตัวนี้เขาติดไว้เฉยๆนะคะใช้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันนุเข้าไปใน
นี่ค่ะข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะสภาพในรถ
ไม่ต้อยไม่ต้อย ต้อยเอาประตูโน้น
ถือ
ได้จอดไอ้กระโดด
ไม่บอกว่ารถพี่เขาลดให้เราเท่าไหร่แต่บอกเลยว่า ถ้าซื้อในราคาเศษเหล็กก็ถือว่าคุ้มมากค่ะ ซื้อราคาเศษเหล็กนี่ก็ถือว่าคุ้มอ่ะแต่อันนี้แบบ ขับได้อีกโอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะ อ๋อมีเก๊ะใส่ของด้วยนะคะนี่ โอ้ก็ยังดีนะคะเนี่ยอื้อหือรถสมัยหกสิบสามปีค่ะทะเบียนหกสิบสามปีแล้ว ยังใช้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ หกสิบสามปี คันนู้นเอาไปจอดตากฝนค่ะคันนี้เอาไว้ในร่ม
เดี๋ยวยันหนองได้รับไปเลยสิลูก
<laughs> นี่ค่ะ
ปีต้อยลังเอาไว้ที่
ใช่แล้ว
เอาประตูเราไปก่อน
ใช่แล้วนี่ค่ะสภาพภายในก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ ไฟแรงแล้ว
แต่ก็ดังนะคะแต่ดังเมื่อกี้นี่เด็กขอสามช่าง <laughs> นี่ค่ะพาดู สภาพรถราคา ราคา ราคาสองหมื่นห้านะคะสองหมื่นห้า
เดี๋ยวต้องไปนอกไว้ ดูไม่ออก
โอเคค่ะ ลาไปก่อนพี่ลีสวัสดีค่ะ